สวัสดีครับ พี่ช้าง TheReporterAsia นะครับ วันนี้พี่ช้างก็อย่างที่เราติดกันไว้เนาะว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องของการทำงานด้านข้อมูลกับ AI Journalist นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวข้อมูลเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการทำงานด้านสื่อสารมวลชนอยู่แล้วนะครับ เป็นอย่างที่เรารู้กันเนาะ แต่ครั้นั้นเนี่ยวิธีการที่นักข่าวเอาข้อมูลไปให้ AI หรือว่าเปิดให้ AI ไปค้นหาข้อมูลเองเนี่ย เดี๋ยวพี่ช้างจะมาบอกว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ควรแล้วก็สิ่งไหนเป็นสิ่งที่ไม่ควรนะครับ ก็เป็นเรื่องง่ายๆแหละ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องง่ายๆที่เรานักข่าวเนี่ยเราทำงานกันโดยรูปแบบนี้อยู่แล้วเนาะก็คือวิธีการของการทำงานข่าวเนี่ยรูปแบบของมันก็คือการรวบรวมเนื้อหา แล้วก็การเอามาผลิตเป็นคอนเทนต์ ด้านข่าวบทความอะไรก็แล้วแต่ของสำนักข่าวที่ มีเป้าประสงค์ของสำนักข่าวนั้นๆเนาะก็เป็นเรื่องนั้น แล้วก็เป็นกระบวนการตรวจเช็ค กระบวนการตรวจเช็คเนี่ยเราก็ยังใช้ AI Journalist เข้าไปทำงานได้อยู่นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของกระบวนการเผยแพร่ สี่ส่วนนี้เป็นหัวใจสำคัญ แต่บอกเลยว่า หัวใจสำคัญของการประกอบร่าง สี่ ส่วนนี้ให้ได้ ข้อเท็จจริง หรือว่าสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับผู้อ่าน หรือว่าผู้ชมของแต่ละสำนักข่าวเนี่ยหัวใจสำคัญอยู่ที่ข้อมูล อย่างที่พี่ช้างบอกไปคลิปก่อนหน้านี้ว่าการเปิดโอกาสให้ GenerativeAI ไปค้นหาข้อมูลเอง แล้วรวบรวมมาให้เรา มันมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ เพราะว่าตัว GenerativeAI ไม่ได้ถูก train ด้วยข้อมูลที่ใหม่ แต่เขาถูก train ด้วยข้อมูลที่เก่าย้อนหลังไปประมาณ สามสี่ เดือนก็แล้วแต่ แน่นอนว่าไม่ใช่ล่าสุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักข่าวมีอยู่ในมือ นั่นคือข้อมูล พี่ช้างยกตัวอย่างว่า ถ้าวันนี้คุณไปคุยกับแหล่งข่าว คนที่รู้มีคุณกับแหล่งข่าว จะไม่มีใครรู้ข้อมูลนี้ นั่นหมายความว่าต่อให้เป็น GenerativeAI หรือว่าเป็น AI ที่วิเศษวิโสเลิศโล เลิศเลอขนาดไหนก็ตาม จะไม่สามารถรู้ในสิ่งที่คุณคุยกับแหล่งข่าว ปัจจุบันทันด่วนนั้นได้ และมัน ไม่ไม่มีทางเลย เพราะฉะนั้นนะครับไม่มีทางเลยที่ตัว AI จะมาช่วยคุณเขียนข้อมูลตรงนี้แล้วออกมาเป็นบทความได้ ถ้าคุณไม่เอาข้อมูลจากสิ่งที่คุยส่งต่อให้กับ AI หัวใจสำคัญของการ เอาข้อมูลตรงนี้เข้าไปสู่กระบวนการของ GenerativeAI นี่เป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับ บอกเลยว่า สิ่งที่ผิดและนักข่าวห้ามทำคือ ให้ GenerativeAI ไปหาและรวบรวมข้อมูลมาให้ มีงานวิจัยหรือว่าการรวบรวม report ของในต่างประเทศเนาะที่เขาพยายามรวบรวมแผนผังและวิธีการทำงานของนักข่าวร่วมกับ GenerativeAI ในแต่ละยุค นับตั้งแต่การเป็นแค่แชทบอทมาโยงมาจนถึง GenerativeAI ในยุคปัจจุบัน มีรายงานชิ้นหนึ่งในเนเธอร์แลนด์ที่น่าสนใจ ซึ่งต้องบอกเลยว่าในประเทศกลุ่มเหล่านี้สถาบันข่าวถือว่ามีความเจริญ มีเรื่องของจริยธรรมที่ชัดเจน มีเรื่องของการละเว้นเรื่องอคติของการเข้าไปทำข่าวในส่วนนั้นๆของการทำข่าวเนาะนั่นคือนั่นคือจริยธรรมที่เขาชัดเจน สิ่งหนึ่งที่พี่ช้างเห็นจากรายงานหรืองานวิจัยหรือ report ชิ้นนี้มันมีสิ่งสะท้อนที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง process ของ สี่ อย่างที่พี่ช้างบอกไปเนี่ยเขาใช้ GenerativeAI ในการรวบรวมข้อมูล สิ่งนี้ทำให้พี่ช้างเห็น Key Takeaway บางอย่างเกิดขึ้นกับการที่เขาไปรวบรวมข้อมูลของสำนักข่าวที่ใช้ GenerativeAI ใน process ของปี สอง ปีที่ผ่านมา Key Takeaway ที่ได้คือตัวทัศนคติของการทำข่าว ตัวอคติของการทำข่าว แล้วก็อาจจะมีข้อสงสัยในเรื่องของจริยธรรมของการใช้ AI เข้ามาในการทำข่าว อย่างที่พี่ช้างบอกว่าถ้าเราใช้ GenerativeAI ไปรวบรวมและหาข้อมูลในการทำข่าว นั่นคือเราติดกระดุมเม็ดแรกผิด พอที่เราติดกระดุมเม็ดแรกผิด เม็ดต่อๆไปก็ย่อมต้องผิด สิ่งที่ได้ผลลัพธ์ที่ได้เลยเป็นแบบนั้น พี่ช้างอาจจะไม่ได้เป็นข้อสรุปหรือว่าเป็นการตั้งข้อสังเกตกันแล้วกันว่าสิ่งที่เขาทำมันเริ่มต้นผิด อย่างที่เราย้อนกลับไป ถ้าจะเอาข้อมูลที่ใหม่ที่สุดก็คือการที่เราไปคุยกับแหล่งข่าว หรือว่าการที่เราใช้ process ต่างๆในการทำออกมานะให้แล้วป้อนให้กับ GenerativeAI ไม่ใช่เปิดให้ GenerativeAI ไปรวบรวมมาให้เรา แล้วเรามาสังเคราะห์อีกที ไม่ใช่ หน้าที่สังเคราะห์เป็นหน้าที่ของ GenerativeAI เราเป็นผู้รวบรวม และบอกว่าข้อมูลชิ้นนี้มีประโยชน์ ข้อมูลชิ้นนี้ไม่มีประโยชน์ ส่งต่อให้กับ AI แน่นอนว่าแล้ว GenerativeAI จะมีประโยชน์อะไรกับการค้นหาแหล่งข้อมูลบ้าง GenerativeAI ช่วยเราคิดชี้เป้าได้ พี่ช้างยกตัวอย่างเช่น เวลาที่พี่ช้างจะหาสถิติของ แต่ละประเทศ พี่ช้างจะถาม AI ว่าพอจะมีที่แนะนำการค้นหาสถิติเชิงพาณิชย์ของแต่ละประเทศไหม ขอเป็นลิงก์เลยได้ไหม หรือชื่อของสำนักงานก็ได้ เขาจะออกมาให้เลยเป็น list ของประเทศนี้มีลิงก์นี้ แต่ลิงก์ไม่ชัวร์นะ ช่วยไปเช็คดูอีกที ประเทศนี้เป็นลิงก์นี้ ลิงก์ไม่ชัวร์นะ แต่ชื่อนี้ ชื่อนี้ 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 เราสามารถเข้าไปค้นในเว็บนั้นๆได้นะ แล้วก็เอาข้อมูลออกมาให้กับ AI ทีนี้เรามาดูชนิดของข้อมูลของ AI ที่เราสามารถจะป้อนให้กับ GenerativeAI ซึ่งพี่ช้างใช้ Gemini นะ อะไรได้บ้าง แล้วมีข้อจำกัดอย่างไหน รูปภาพ Gemini สามารถที่จะอ่านรูปภาพ เนื้อหาของรูปภาพได้ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราไปงาน เขาอาจจะไม่ให้สไลด์เรา แล้วเราถ่ายสไลด์ไว้ สไลด์รูปภาพสไลด์นี้สามารถส่งต่อเป็นข้อมูลให้กับ GenerativeAI ให้แปลงออกมาเป็นข้อความได้ แต่แต่นะ GenerativeAI อย่าง Gemini สามารถที่จะใส่ได้ทีละรูป นั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องใส่เข้าไปทีละรูปเพื่อให้เขาถอดออกมา เราอาจจะบอกเขาว่าฉันมีทั้งหมดอยู่ห้ารูปนะ เดี๋ยวฉันจะใส่ทีละรูป ช่วยถอดความออกมาให้หน่อย ถ้าพร้อมแล้วก็บอกมา ฉันจะเริ่มใส่ให้ พอ Gemini ตอบกลับมาว่าพร้อมแล้วส่งมาได้เลยครับ เราก็ใส่รูปที่หนึ่ง เขียนแค่ว่ารูปที่หนึ่งแล้วเราก็ใส่ add tag รูปไป มันก็จะถอดความออกมา ตามที่เราพร้อมไปตั้งแต่แรก อันนี้คือเรื่องของรูปภาพ พี ดี เอฟ ได้ใส่เข้าไปเลย แต่มันมีงานวิชาการบางอย่างที่ยาวเป็นร้อยหน้าเลย GenerativeAI เนี่ยสามารถอ่านได้หมดแหละร้อยหน้า เขาใช้เวลาหน่อยเนาะแต่ว่าเวลาที่เขาเขียนออกมา มันจะไม่ชัดเจน ไอ้คำว่าเขียนออกมาไม่ชัดเจนหมายความว่ามันจะถูกย่อส่วนไปมากเลย เพราะข้อจำกัดของเขาในการที่จะเอาพุตออกมาเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง หน้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ช้างอยากแนะนำคือ ถ้าจะเอาบทความยาวๆ พี ดี เอฟ ยาวๆ ใส่เป็นข้อมูลป้อนให้เขาเนี่ย ควรที่จะบอกเขาแบ่งย่อย เช่น add tag เข้าไป แล้วบอกว่า ช่วยถอดบทความหน้าหนึ่งหน้าสองออกมาให้หน่อย ความยาวหนึ่งร้อยเอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวอักษรหรือว่าคำ เนาะ ก็แล้วแต่ใส่เข้าไป แต่ระบุให้เขา specific ไปเลยว่าเจาะจงไปเลยว่าเอาแค่หน้าหนึ่งและหน้าสอง หลังจากนั้นเรามาค่อย prompt ต่อ ขอหน้าสามหน้าสี่หน้าห้าหน้าหกหน้าเจ็ดหน้าแปดหน้าเก้าหน้าสิบต่อต่อไปเรื่อยๆ คุณจะได้เนื้อหาที่เต็มของ output จากไฟล์ใหญ่ๆที่ใส่เข้าไป ไม่ต้องระเบิดไปใส่ทีเดียว อันนี้คือ พี ดี เอฟ Word ได้อยู่แล้วทำเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเป็นไฟล์ที่ยาว แต่ถ้าเป็นแค่ Press Release ธรรมดา หน้าสองหน้าสามหน้าใส่เข้าไปเลย เป็น ข้อมูลเชิงพาณิชย์แล้วกัน อย่างเช่นงบดุล บัญชีกำไรขาดทุนอะไรก็แล้วแต่ พวกนี้ GenerativeAI อย่าง Gemini สามารถอ่านเข้ามาได้หมดนะ เป็นข้อมูลที่ใช้ประโยชน์ได้หมด มีอะไรอีก พี ดี เอฟ ได้เนาะ Word ได้ ลิงก์วิดีโอ ลิงก์วิดีโออาจจะต้องใส่ลิงก์เข้าไปแล้ว specific ตัวหัวเรื่องให้ดี ว่าขอให้ถอดข้อมูลจากลิงก์วิดีโอนี้ ซึ่งเป็นข้อมูลเรื่องของอะไรจุดๆๆก็ว่านไป ถอดออกมา ใส่แค่ลิงก์ของ YouTube เอ่อพี่ช้างไม่แน่ใจว่าลิงก์ของที่อื่นเนี่ยเขาจะใช้ได้หรือเปล่านะ แต่สำหรับ Gemini เขาเป็น Google Google YouTube เนี่ยอยู่ภายใต้เครือของ Google ก็เลยใช้ได้ อันนี้จากที่พี่ช้างลองใช้ดูนะ ใช้ได้ แต่จะถอดข้อมูลออกมาหมดหรือเปล่า อันนี้ยังไม่เคยนั่งฟังเต็มๆ แต่คิดว่าใช้ได้นะครับ ข้อมูลที่เป็นข้อมูลทางเทคนิคต่างๆ ใช้ได้ มีอะไรอีก เสียง ถ้าเราไปอัดเสียงมาสำหรับนักข่าวนะ ถ้าเราไปอัดเสียงมา แล้วเราต้องการที่จะเอ่อเอาไฟล์เสียงนั้นน่ะใส่เข้าไปโดยตรงอาจจะยังไม่ได้ ให้ไปถอดไฟล์เสียงออกมาผ่าน สามหกห้า ก็ได้ หรือว่าโปรแกรมไฟล์เสียงของ Google Google Doc ก็ได้ เอาตรงนี้พอได้เป็นตัวอักษรอาจจะอ่านไม่รู้เรื่อง ก็คือเราต้องเข้าใจก่อนว่า เวลาที่ถอดเทปครั้งแรกเนี่ยไม่มีใครอ่านรู้เรื่อง เพราะมันจะมีครับ มีค่ะ มีเออ มีอ้า มีอ๋อ ขออีกรอบ เออ เป็นอย่างนั้นนะ เอาเป็นอย่างนี้นะ คือมันจะเป็นประมาณนี้ มันเป็นคำพูด เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้คำพูดพวกนี้มาอ่านเป็นตัวอักษรเลย มันจะไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นเอาเข้าไปใน GenerativeAI เอาเข้าไปใน Gemini ทั้งแบบนั้นเลย แล้วบอกให้เขาเรียบเรียงมาใหม่ แต่ใส่เข้าไปหน่อยว่า อันนี้เป็นใครพูดตำแหน่งอะไร ใส่เข้าไป นี่คือวิธีการที่จะเอาข้อมูลเข้าไปใส่ ทีนี้ เอ่อ มันมีบางอย่างที่เป็น ส่วนที่ตั้งข้อสังเกตก็แล้วกัน เอ่อมีหลายๆคนถามว่าทำไมพี่ช้างถึงเลือกใช้ Gemini อย่างที่พี่ช้างบอกว่าข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญ Gemini เป็น Bard มาก่อนนะเป็นของ Google ใครที่มีข้อมูลมากที่สุดในโลกของออนไลน์ ต้องเป็น Search Engine ถูกไหม แน่นอนว่าพอเป็น Search Engine ปุ๊บเนี่ย Gemini จะได้เปรียบ ก่อนหน้านี้อย่างที่เราได้ยินว่า OpenAI มีปัญหาเรื่องการหาข้อมูล Big Data เพื่อที่จะมาป้อนให้ ChatGPT ในขณะที่ Gemini เนี่ย เขาเป็น เจ้าของของ Search Engine ขนาดใหญ่ที่มีผู้ใช้งานเนี่ย หลาย หลายล้านหลายล้านล้านคนทั่วโลก นะครับก็เราต้องยอมรับว่าเขามีข้อมูลขนาดใหญ่ที่มากพอ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาเอาข้อมูลที่บอท ของ Search Engine หาได้ทั้งหมดมาใส่ใน Gemini นะครับไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น การการการใช้ข้อมูลขนาดใหญ่ เป็นแบบ Anonymous มาใส่เข้าไปจะมี curve ระยะเวลาของก้อนให้มันเรียนรู้เพราะนั้นอย่างที่พี่ช้างบอกว่ามันคือข้อมูลเก่า นอกจากการมีข้อมูลขนาดใหญ่ของ Gemini แล้วที่เหมาะกับการทำงานด้าน ด้านการเขียนจริงๆเนี่ย มันยังมีข้อมูล support อย่าง ด้านการข่าวโดยเฉพาะนะอย่าง Pinpoint Pinpoint เนี่ยถือว่าเป็นข้อมูลด้านการข่าวที่ ที่ Google สนับสนุนให้กับสำนักข่าวไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายใหญ่หรือรายเดียวก็แล้วแต่นะสามารถเข้าไปใช้ Pinpoint เพื่อที่จะ แยกแท็ก เหมือนกระทะข่าวของตัวเองเวลาที่เรามีข้อมูลจำนวนมากๆเนี่ย รูปแบบของการจัดเรียงหรือว่าการค้นหาเนี่ยมันเป็นไปได้ยากถูกไหม ในขณะที่เราใส่ข้อมูลเข้าไปใน Pinpoint แล้วเราสร้าง Workspace ของเราเองเนี่ย ข้อมูลตรงนี้ มันจะแยกแท็กออกมา แยกแท็ก แท็กปัดชื่อก็ได้ แท็กผ่านเรื่องที่เกี่ยวข้องก็ได้ แท็กได้ทั้งตัวอักษรแล้วก็รูปภาพ อันนี้เป็นข้อดีของ Pinpoint ที่สำนักข่าวหลายๆสำนักเนี่ยเอาไปใช้เพื่อที่จะทำเป็น แหล่งข่าวของตัวเองกระทะข่าวของตัวเอง Newsroom ของตัวเองเพื่อที่จะ ทำงานด้านสืบสวนสอบสวนหรือเชิงการข่าวของสำนักข่าวนั้นๆโดยเฉพาะ นะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็น Google Scholar มั้งพี่ช้างจำไม่ได้แม่นเนาะ ตัว Scholar เนี่ย เป็นแหล่งรวบรวมงานวิจัย นะครับเป็นแหล่งรวบรวมงานวิจัยเชิงวิชาการ ก็จะมีทั้งการบรรยายมีทั้งสไลด์มีทั้ง Thesis นะ วิทยานิพนธ์มีผลงานทางวิชาการต่างๆ มากมายที่รวมอยู่ใน Scholar สำนักข่าวก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานได้ แล้วก็ดึง บทความทางวิชาการเหล่านี้เนี่ยออกมาถอดความผ่าน Gemini ได้เช่นกัน นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่ง เทคนิคอีกส่วนหนึ่งที่ Gemini สามารถทำได้ก็คือ เนื่องจาก แพ็กเกจของ Gemini เนี่ยรวมอยู่ใน มีมีแพ็กเกจบางส่วนเนาะ ที่รวมแถมมาเป็น Google Drive เราสามารถทำ Workspace โฟลเดอร์หนึ่งเพื่อที่จะรวบรวมเนื้อหาข่าวของเราตลอดทั้งปี หรือว่าตลอดที่มีก็ได้แล้วแต่พื้นที่เนาะ แล้วก็ใช้โฟลเดอร์นั้นเนี่ย ให้ Gemini เข้าไปอ่านได้ เพราะนั้นสิ่งที่ Gemini ทำได้ก็คือการเข้าไปดึงข้อมูลบางส่วนที่มีของเราเอง ไม่ใช่ในโลกออนไลน์นะ ไม่ใช่ในโลกออนไลน์แบบ Public แต่เป็น private พื้นที่ private ของเราเอง ในนั้นออกมาใช้ประโยชน์ได้ นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เราจะป้อนข้อมูลให้กับ Gemini ของเราเองนะครับ มันมี คำถามว่า ทุกครั้งที่เรา prompt เนี่ย เราจะต้อง prompt เองหรือเปล่า ฟีเจอร์บางอย่างของ Gemini สนับสนุนให้เราสร้าง character ของ หนึ่งในกองบรรณาธิการของเราแล้วกันนะ อย่างที่พี่ช้างบอกก่อนหน้านี้ว่าในคลิปก่อนหน้านี้คือเราสามารถที่จะสร้าง กองบรรณาธิการแบบส่วนตัวของเราเองได้ หมายความว่าไง หมายความว่าเราสามารถสร้าง character ของ นักข่าวสายเศรษฐกิจได้ เราสามารถสร้าง character นักข่าวสายไอทีได้ เราสามารถสร้าง character นักข่าวสายคมนาคมได้ โดยการ prompt เอาไว้ล่วงหน้าผ่านฟีเจอร์ที่เรียกว่า Gem Gem เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันที่เติบโตมาจาก Gemma Gemma เนี่ยเป็นเอ่อ เป็น AI แบบ Open เอ พี ไอ ของทาง Google ที่เปิดโอกาสให้ Developer เนี่ยสามารถดึง Source Code ตรงนี้ไปใช้เพื่อสร้างเป็น เอ่อ AI GenerativeAI ส่วนตัวของตัวเองได้ อันนั้นเป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่ากลับมาที่ Gem พอเราสร้าง character ของ Gem แล้ว ทุกครั้งที่เรา prompt เราไม่ต้องไป prompt เริ่มต้นใหม่ นะครับ เราไม่ต้องไป prompt เริ่มต้นใหม่ เรา prompt แค่บอกว่า ใช้เฉพาะข้อมูลส่วนนี้ เอามาทำอะไร ใช้เฉพาะข้อมูลส่วนนี้เท่านั้น specific ข้อมูลของมันแบบนี้ อาการของหลอนหรือทัศนคติจะไม่เกิดขึ้น แต่กระบวนการนี้เป็นแค่ process แรกของการดึงข้อมูลเข้ามาใช้ประโยชน์ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่ช้างจะมาบอกอีกทีว่า วิธีการ prompt ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด หรือวิธีการที่เราจะใช้เครื่องมือร่วมกันเพื่อให้เกิดกระบวนการผลิตข่าวสารที่ถูกต้องและแม่นยำโดยไร้อคติ แล้วก็มีอยู่ภายใต้จริยธรรมที่นักข่าวควรจะมีเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะครับ คลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อนละกัน เป็นเรื่องของข้อมูล อย่าลืมว่าข้อมูลเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการทำงานด้านการข่าว สิ่งที่เรามีสิ่งที่โลกออนไลน์มีไม่เหมือนกัน นักข่าวเป็นต้นกำเนิดของการที่จะไปหาข้อมูลจากแหล่งข่าว เพราะฉะนั้นไม่มีโลกเทคโนโลยีไหน สามารถมีข้อมูลเหมือนเราได้นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ ไม่สามารถมีข้อมูลเหมือนเราได้เช่นเช่นเดียวกัน พี อาร์ ที่ทำหน้าที่เขียนข่าวประชาสัมพันธ์ ไม่มีใครที่มีข้อมูลเหมือนคุณได้ เพราะคุณจะต้องไปหาลูกค้าซึ่งเป็นเสมือนแหล่งข่าว ในการสัมภาษณ์หรือในการคุยเพื่อที่จะเอาข้อมูลออกมาเขียนเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ นั่นคือสิ่งที่ GenerativeAI ทำไม่ได้เหมือนเรา เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่านักข่าวจะตกข่าว ไม่นักข่าวจะตกงาน เป็นไปไม่ได้ เขายังไม่ใช่ระบบอัตโนมัติ ข้อมูลอยู่ที่เรา อยู่ที่ว่าเราจะใช้เครื่องมือ GenerativeAI เข้าใจทำให้เขาเข้าใจในบริบทและเขียนออกมาอย่างที่เราต้องการได้มากน้อยแค่ไหน คลิปหน้ามาเจอกันครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ